ยามเย็นๆที่สวนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้รถไถจะเข้า นี่ค่ะ นี่ วันนี้อาบน้ำตรงนี้ไม่ได้ไปอาบในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำพรุ่งนี้ก็ต่อน้ำเข้า นี่มีเพื่อน วันนี้เข้ามาคนเดียว ในทางเข้า วันนี้ต้มฉับฉ่ายค่ะ ต้มฉับฉ่ายหมูสามชั้น เผื่อไปวัดกับเขาพรุ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้มฉับฉ่ายหมูสามชั้น ลืมซื้อไอ้นี่ค่ะ ต้น ไปตลาดก็เลย นี่ค่ะ เห็นเขาลูกนู้นไหมคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ต้นไม้ที่ลงไว้ไม่ตายนะคะ ดีอยู่ วันนี้เพิ่งไปเอาหน่อไม้มา เนี่ยค่ะ มีต้นมะเขือ ต้นกะเพรา นี่ค่ะกะเพรา มะเขือ แล้วก็หน่อไม้ที่เอามาจากบ้านน้องชายค่ะ ด้านหลัง แถบนี้เขาก็มีคนอยู่ในสวนอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นตรงข้างหน้านี้ก็บ้านคน แต่มันมาติดตรงนี้เท่านั้นเอง นี่เขาก็เอาออกหมดแล้ว ที่เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้เอาเสาวรสมาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ทำบ้านยังไม่เสร็จก็เลยต้องอยู่อย่างนี้ก่อน อยู่บ้านหลังน้อยไปก่อน โอ้พรุ่งนี้ต้องดึงออกแล้วเนี่ยป้ามันแห้งหมดแล้วเนี่ยข้างบนนี่ นี่ค่ะ นี่ข้างหน้า ประเวศเขากำลังกางมุ้ง ก็มีนี่ค่ะ ไมโครเวฟตู้เย็นทีวี แต่ว่าไม่ได้เปิดแล้วค่ะ อยู่แบบ พอเพียงและเพียงพอไปก่อนค่ะ เราจะอยู่หรูหราก็ไม่ได้ เพราะว่าทรัพย์เรายังน้อยอยู่ เรามีทรัพย์เยอะๆก่อน ก็ค่อยทำให้มันดีๆ นี่แหละค่ะ จะถ่ายให้ดูเป็นเรื่อยๆนะคะ